ได้สองโตแล้ว โอ้ หนีบคอเลย โอ้ หนูหางยาว โอ้ มดแดง มดแดงเต็มเลย สวัสดีทุกคน สวัสดีกับยามเช้าๆ ทุกคน เอา มื้อนี้พาทุกคนเข้าป่าคือเก่าทุกคน บรรยากาศยามเช้า ย่างเข้าป่าไปยามกับดักหนู บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่เนาะ ไปนำกันไป ติดตามเบิ่งนำกัน อ้อ ยังมืดอยู่เด้อ หมอก
มิดเดียวละ
เฮ้ย บ่ได้เอาเด้อ เอากะจ้า ยังมืดเลย หมอกมืด หมอกควัน เมฆ ปาด โอ้ บ่เห็นเลยภูเมืองนั่น <coughs> เป็นสวนเขาเจ้านะทุกคนนะ สวนมันต้น หัวข่าที่เขาปลูกอยู่ หลุมมะกล้วย นี่เป็นทางเมือบ้าน หมากนัดลาวปลูกเต็มสวนแล้วนะ โอ้ กกหมากนัด สับลาบ ส่ำสิกินส่ำนี่ พุ้น นานะ อยู่ตามฮ่อม โอ้ มีเป็ดบ่ เลี้ยงเป็ดบ่ บ่ได้ออกมาเกือเนาะ
ก็ทำนั่นเป็นประมาณ
เออ
มื้อเราไม่มาเราก็เป็นหลาย
อัดประตูหัว ภูโซะ คืออนุภูโซะ โอ้ ทุ่งนาเบื้องนั้น ไป โอ้หมอกยัง แดดออกแล้ว ไปเบิ่งลางตัวนี้ถึกบ่ ยามกลับทุกคน ยามกับดัก ไปใส่ ทุกคนนะถึกบ่ อ๋อถึกแล้วถึกแล้ว โอ้ตัว หนูหางยาวโอ้มดแดง มันแดง เต็มเลย อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บเอาเก็บเอา มาแล้วมัน นี่ หนูหางยาวทุกคน นี่ นี่เขาใส่อยู่วังนี่ เอามันนี่ โอ้ ตัวผู้เนี่ยเนาะ ตัวผู้ตัวมดแดง มดแดงกินมัน มาแล้วมาแล้ว ได้รับแล้วได้รับแล้ว มายามกลับ แน่ นะ เรียบร้อย นี่ ไป ไป พยายามต่อไปอีก โอ้หำเต็มก้นเลยนี่ นี่ ไปเบิ่งอีกตัวนี้ มาบ่ จะได้ถึกบ่ เอาแล้วโอ้ถึกแล้วถึกแล้ว เอา บักใหญ่เลยนี่ ตัวผู้หรือตัวแม่วะ ตัวแม่ อ๋อทุกคนนี่ หนูหางยาวได้สองตัวแล้ว โอ้หนีบคอเลย ได้สองเลยบัด
เลยหมูเลย
นี่ สองตัวนี่ พอรับแล้ว ตัวผู้นี่ตัวแม่ เอาได้รับแล้วบัดนี้เอาบัด นี่มันใส่อยู่วังนี่ เอามากระบุกใส่
ไก่
ยัง
หมดครบ
มันแน่นเด้ยานมัน ดึงไปเด้ อย่ามันหลุด เอามันแน่น นี่ มา ได้สองเลย นี่ ยอขึ้นเบิ่งดู จับหางมันยอ ยึงขึ้น นี่ มาแล้ว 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 นี่ ไปบาดนี้ เมือบาดนี้ ได้ลาบแล้ว ได้ลาบแล้ว เอ้า ผ้าเอา ลืมผ้า โอ้ รถป่า ได้หนูสองตัว ที่เมือลาบ เอา จบคลิปตอนนี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ เคี่ยวยางเมือก่อน เมือเฮ็ดลาบหนูก่อน โอ้ เบิ่งปลาก็หนาตึ๊บเลย นี่ติ ไม้พุง ไม้พาง ไม้พุง ไม้พาง โอ้ ลอดไปทำป่าไม้ เอา จบเท่านี้ก่อนเด้อ